พี่น้องเนาะให้น้องจอยหาเก็บขยะอีกสบายดี FC คลิปนี้
โดยสบาย
โดย เก็บขยะได้เราไปตัดผมเด้อ
โดย
เก็บขยะออกแล้วไปตัดผมพี่น้องเนาะ ดึงออกอยู่บ่กกใหญ่แท้นะคือบ่เอาแนวซับ ครับเอา กกหยังกกน้ำพื้ม มันน้ำพื้มได้ ดึงออกโลดกกใหม่กกหยังมันนี่นะ เก็บขยะ ขวดน้ำขวดหยังโอ้เตอ เอาเด้อ ธงชะลมก็แต่ใจเจ้าคุณบ่นั่น มายังอ่ะนะ คือจะเอาออกไปนอกพุทธ <laughs> ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะปัจจุบันสบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงยังอยู่ทางบ้านทางเรือนของน้องจ้อยคือเก่าพี่น้องให้น้องๆเพิ่นเก็บขยะเก็บหยังนำพี่น้องหลังจากแล้วให้เดี๋ยวนาเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะให้น้องจ้อยหาเก็บขยะอีกสบายดี FC คลิปนี้
โดยสบาย
โดย เก็บขยะได้เราไปตัดผมเด้อ
โดย
เก็บขยะออกแล้วไปตัดผมพี่น้องเนาะ ดึงออกอยู่บ่กกใหญ่แท้นะคือบ่เอาแนวซับ ครับเอา กกหยังกกน้ำพื้ม มันน้ำพื้มได้ ดึงออกโลดกกใหม่กกหยังมันนี่นะ เก็บขยะ ขวดน้ำขวดหยังโอ้เตอ เอาเด้อ ธงชะลมก็แต่ใจเจ้าคุณบ่นั่น มายังอ่ะนะ คือจะเอาออกไปนอกพุทธ <laughs> ถึงจะล้มแบบท่อปอกท่อแป๊บอันนั่นน่ะเอาไปอันนั่นเบิด เอาไปเข่าทางขยะวางสิเผา เห็ดมันจังสะอาดไปน้ำเห็นเป็นไปน้ำ เฮือนเขาน้องถ้วยน้องละยังนั่นคือเก่าพี่น้องเพราะว่า นะ ท่านชอบเท่าไรท่านนี่น้องจ้อย
ออก20,000
20,000อ่ะคือถือแค่20,000
โดย ถ้าช่างพูดได้
บ่
โดย
สร้างพุทธเพิ่นเปลี่ยนอาชีพท่านนำ
โดย
เฮ็ดสอบเช้าเพิ่นเฮ็ดติ
โดย
เฮ็ดอันโต๊ะนี่คือว่าสิมาเฮ็ดโต๊ะคือบ่เห็นเฮ็ดเลย คือว่าสิมาเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดหยัง ขวดแก้วขวดหยังก็เก็บไป ขยะไป ลามไปอันนั้น อะไรมันนั่นน่ะเผา ผู้เป็นธงขยะทั้งน่ะทั้งอันข้างหัวทั้งเบื้องอันลาย โทรเอาไว้อิงไว้แม่แถวหัวพุ่งก็ได้ มีแต่พยายามแบบบ่ให้เปิดประตูแน่ไว้ ประตูมันยังนั่น อันนี้ก็จักน้ำมียังน้องจอย น้ำถ้วย แกงไปช้างขวำ ต้มเป็ด เอาไปล่างเนี่ยเด้อนี่ มันเปื้อนแน่นี่ ให้เปิดน้ำกินนี่คือบ่อยากมีน้ำ
มันเต็มมันสิเต็มเลยได้เขาเปิดใช้เช้า
ฮะ
เขาเปิดใช้เช้านี่
บ่
เลย
มีเสียงมันอยู่บ่
มี
มันเปิดมันน้ำแทงน้ำมันจัง มันไหลมันใส่งานมันหูจัก คำว่าเฮาแก้ออกเนี่ยมันล่มบ่กกอันนี้นะ
โดย
ฮะ
โดย
เจ้าเคยแก้แล้ว
โดย
มันเก็บขยะแต่จังไปตัดผม ขวดแก้วขวดยังนะเก็บไปนั่นแถวทั้งพุ่นก็ยัง หลาย ถูก
เลี้ยงไปในใช้ทางรถนี่
ฮะ ทางรถไปใช้ ทางว่าบดเข้ามา
พายอยู่บ่เลยเนี่ย
ใช่แล้วเนาะ
สบายดีเด้อ FC
ฮะ โดย
โตบ่ได้เข้ามาเฮือนน้องจ้อยกันหลายมื้อหลายเว้นเติบเนาะนี่
หลายมือแล้วจึงว่าให้เพิ่นหาเก็บ
เพิ่นมีฮอดเต้าลมบ่เด้อนี่
ขยะเต้าลมลุงแก้วอันนี้ ให้เพิ่นหาเก็บขยะไว้นั่นแหละมัน ให้เพิ่นไปเอารถไถมาไว้เฮือน
กินข้าวยังน้องจ้อยมันนี่อยากข้าวแท้นี่
ทานเคยกิน
<laughs> ถ้าได้กินอยู่
ฮะ ตัว
หนึ่งไว้เลย
ได้หัวข้า
หนึ่งไว้อยู่หักแต่ว่า บ่ได้มีแนวกิน
โอ้เงินกันซื้อเป็ดมาต้มกินเฮือนน้องจ้อยวะนี่
โธ่น่ะข้าวเต็มติ๊บอยู่นี่
ข้าวก็เต็มติ๊บอยู่นี่ ฮะ ข้าก็มีแล้วขนาดนี้
เจ้าสิต้มบ่
จังแล้วถามน้องจ้อยแล้วเป็ดตัวละ70-80 พัน
มีบ่
ซื้อตัวละ 20,000เนาะ
บ่อยากมีเด้อ
อ้าวบ่ซื้อแต่นก
นี่ละเครือผักบุ้งนี่จ้อยดกออกโลดมันสิลามไป อันนั้น เพราะว่ายามมันลามมันหกได้เครือมันเฮามันบ่แม่นผักบุ้ง
ช่วงหัวความหาพ่อย
แนวเฮากินได้ผักบุ้ง
น้องจ้อยวะ ฮะ
ผักบุ้งเฮากินบ่ใช่ผักบุ้งอันดำๆอันนี้เฮ้ย กินได้บ่ มันมาแต่ไสสังเจ้า
เกิดเอง
เจ้าสิกินบ่ เจ้าสิกินกระจงไว้ จักเชื่อไผถิ่มไปฮะ
เป็นหยัง จังบง
ไผสิกินมันผักบุ้งอันนี้เนาะ
เพื่อน
เปื่อนดึงออกมันหก
มักเล่นกันยังบุกินแล้วมันเปื้อน
ถิ่มข้างนอกพุ่นงัวก็กินอยู่ดอกงัวควายเขามันนั่นอยู่ เก็บกวดน้ำถุงหยอกถุงยางนะบ่ได้เข้ามาทั้งนี้หลายมื้อเลยให้ทำความสะอาดน้ำเพราะว่า
ได้หัวข้าไม่ได้ใช้ต้มไก่นะไป จ้อยอยู่นี่ก็มันฟาดวะ
<laughs> ตัดทรงยังไปตัดผมบัดนี้ ฮะ
เก่า
ทรงเก่า ทรงเก่าก็ตอนลงให้มันสั้นๆเนี่ยแหละทรงเก่าก็ ตอนลงให้มัน ยับสั้นๆลงไปเนี่ย
เข้าไปหาแล้วท่านหมอนะหรือยัง
เข้าไปแล้ว
เห็นว่า
เห็นอยู่ เจ้ามาแต่หันบ่
ยังไม่ได้เข้าก่อนเข้
ท่านได้เข้าบ่เอ้าเราคือว่าเจ้าสิเข้าไป
าไปแล้วค่อยไปแล้ว เราอาบน้ำค่อยไปตัดผมก่อนไปแล้วคิ้วยาวเอง
ห้านตัดผมนะ ข้อยก็ว่าสิไปอยู่ยาวดิ
คิ้วยาวไม่ได้ไปบัด
น้องจ้อยจะไปตัดใช่สิน้องจ้อย ฮะ บ้านอาหง บางได้บ้านอาหงห้านตัดผม
มีอยู่แน่ว่าบ่จักแนวบอกให้
ทีมทางบ่
โดย
เอาไอ้ก็คือว่าผ่านอาหงหลายอยู่
อาหงงานใหญ่คือกัน
เจ้าบ่ได้ไปเอามาปลูกด้วยบ่กกหูตอนนั้น ป้าไว้พุ่นแล้ว หมอมาปลูกแค่กระยาจังหน่อยดื่มอัดประตูอีกมันกัดขนาดต้น มะม่วงสองต้นนี่ยังดูแลบ่ได้เลย ผู้ไปเก็บถุงยางทั้งเงิน แท่งน้ำทั้งเงินบ่อน้ำเก่าผู้ถุงยางลาย เก็บออกมาแหละคำนั่งมีกระไผ่นะทิมเอากระไผ่เอาถ่านไผ่นี่ โอ้ลืมปิดน้ำเลยล้นเลย แสดงว่าน้ำยังลายอยู่นี่เนาะ เปิดใจเขาเดียวล้นจักจะ ปิดก่อน
ฮะ ไม่ใช่ คนมาใช้นะ
ขังไว้อยู่
เว้าไปที่ไหน ลำแท้
<laughs> น้ำยังจะตัวนี้น้องจ้อย
มาเปิดร้านถ้วย
ต้องหุ่งเปื้อนะจังจะกินมา
เปิดกระเทออกน้ำมันเป็นน้ำขังจังหน่อยยุงครบแล้วยุงไปเกิดยุงแล้ว ตัดให้มันนั่นน่ะผมมันผมยาวแต่มันอย่าคือคนโชว์ได้ผมยาว เชื่อ ตัวใดคำว่ากล้าว่าบ่ได้ใส่เนี่ยมันเก็บไปจู้รถอันอยู่น้ำขี้ดินน้ำยุ่งน้ำยามมันอย่าคือขยะ
สายไพ่ก็ มองแค่นี่เนาะ
เทะ สายของลุงเนี่ยไปจักหนึ่งบ่ ของลุงแก้วนำบ่ ว่ามันหลายสายบานี่นะคือว่ามีแต่ของมัน เพื่อนอันของจุเปิ้นเองนี่โบราณเนาะของลุงได้ได้สายพายลุงแก้ว
นี่นะ
แต่รุ่นใหญ่แล้วเลย
เอ้าเราจะได้มือแล้ว
ตัวนะน้องจ้อยเนาะ
ลอกไปยังนั่งนะ
บ่ได้ค่อยออกค่อยเข้ามายังน้ำถุงยางแดงนะ ท่าน
ไว้ย่างหั่นย่างนี่ ถ่ายกับคลิปแล้วเลยเนี่ย
สามคลิปนี่แหละ เพราะว่าท่านหมอ
ท่านหมอ แต่อ่อน
มานี่ อยู่นี่ได้สามคลิปนั่น <laughs> ท่านน้องจ้อยนะบ่ได้เข้ามาหาน้องเพิ่นเทิงนะวะ
เอาอีหลี
เพราะว่าบางเทื่อบางที่มื้ออื่นบางเทื่ออาจจะได้พักผ่อนก่อน มันบ่ไหวแล้วแบบนี้
เมื่อยเนาะ
นั่นเมื่อย มายังน้องจ้อย ฮะ รอบ่ เอามายังมายังจะ ไม่นะบ่จำเป็นต้องจูดลอกน้องจ้อยตั้งแต่เจ้าไว้อ้อย
ไปดังไฟเนาะ
แม่น ถ้ามันแห้งก็ขีดกับไผ่ใช่น้ำ
อ๋อจะพกม่วง
ไอ้กี้งามงามเลยชุมเพิ่นป้าไว้ ไปลำหน้า ช่วงนั้นน่ะมีแต่
แล้วเราจะหน่อยว่าใหญ่นะมันบ่แม่นยามมันยามนี่
งัวเลยอันบ่บดงัวเข่ารถมันเด็ดยอดมัน อย่างนานไงครับงัวเด็ดยอด
ยังมัน
บรรยากาศเงียบเหงา มาจ้อยอยากกินข้าวนี่ เห็นอะไรบัดน้องจ้อยนึ่งข้าวถ่าอยู่นี่
เฮ็ดอย่างมันนี่
ไผสิพาเจ้าไปตัดผมมานั่งอยู่ จ้อย
มาลบ
บ่าวลบ
โดย
เราอยู่เพื่อนบ่
โดย
เราไปเฮ็ดงานนำหมู่จักเทื่อบ่ บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังบ่ลบนี่บ่
โดยมีแต่ดำนาแล้ว
ดำนาแล้วเหรอย่า
โดย
เออ ดำนาแล้วเดี๋ยวแบบมันเลาะ อย่างเดียว
โดย
อืม
เอาข้อยไปตัดผมเป็นคลิปลายข้อยไปถ่ายรูปแท้
ใกล้เข้าไปจักเทื่อได้สิโนตานั่น เอามือไปส่งน้องนั่น นั่นบ่ได้เข้าบ่บ่ได้แวะบ่กายเลยบ่
โดย
เออ ให้เขาตัดออกต่ำๆสั้นๆเนี่ยมันนั่นนะมันจังบ่ได้ตัดเรื่อย ตัดชงนั่นนะมันจะคือแบบซ้ำบ่ได้ตัดชุมเจ้าตัดแต่ละเทื่อ มันยังสิยาวอยู่ผมมันนั่นอยู่ดอก บ่จอยมาเรื่อยบ่แถวนี้บ่จอย
หืม
เจ้าน่ะ
บ่ได้
ฮะ
ถามน้องจ้อยก่อน
บ่ได้มาเรื่อยบ่
ข้อยบ่ได้ค่อยมา
อืม
ข้อยมาแต่มื้อนั้นเทื่อเดียว
จะส่งรูปหยังมาให้ข้อย
จักแล้ว
ฮะ
ไปส่ง
เจ้านะ
ข้อยส่งบ่ได้
โอ้บ่จอยนี่เฮ็ดไปทั่วละ มื้อนี้เห็นแดดแน่สองมื้อน้องจ้อยเนาะ
โดย
สองมื้อนี่เห็นแดดแน่พี่น้องเพราะว่า มันอันนั้น วิทย์คือชีวิตแต่ผลบัดนี้ แต่ว่ามันแดดคักๆแล้วจังไปใส่ปุ๋ยบัดนี้เด้อ
โดย
จักหน่อยน้ำสิรวดไปอีกมันบ่งามเด้อ ส่วนหลายเขาน้องไม้น้องนิ้วนี่เพิ่นเมื่ออยู่เพื่อนพ่อเพิ่นเนาะ
โดย
ตอนแลงจังมานอนพี่เนาะ
โดย
เออ แลงน่ะมานอนพี่ ยามนี่มันคือเว้าแหน่ เรามาเฮ็ดสองมื้อแล้วเราก็บ่ได้มีอันคนงานบ่มีลูกน้องเนาะเขาทางเขาไปช่วย
โดย
มีแต่ลูกเขยอาศัยลูกเขยเนี่ยเนาะ
โดย
เออก็ ประหยัดงบไปอีก เป็นคาดเป็นไทยมันยังนะเกมาเบิดเด้อ
โดย
เป็นเครื่อง รถเครื่องหยังของเจ้านะ เกมาเบิดนั่นก็มาก็เอาไว้นี่แหละ ยามมันนั่นก็เอาไว้หมู่นั้นหมู่ไถน้ำแทงน้ำตีนมันตีนเด็ก เอาก็ล้างไว้จะดี มาเมื่อไรนั่น เดี๋ยวจากมือคำนั่นนะไอ้ที่เขามาใหม่
โดย
ที่เขามาเยี่ยมอีก คำบ่ส่งระว่างก็เมื่อใดเราว่างก็ให้เราพาไปเอา
โดย
เนาะขับมาผู้เดียววันเล็กน้อยมันเฮิมมาเฮมมันย่างอีก ยังบกแข็ง ก็คอยขับ ขามีขับมีเฮือนนี่เจ้าเคยขับจักเทื่อ
บ่เคย
ฮะ
บ่เคย
ยังบ่เคยเทื่อบ่
โดย
โอ้ ฮัน
ขับได้อยู่ดอก
ฮะ
ขับได้อยู่
ยันวะ
อืม
บ่ว่าได้นั่นคือมาทางใหญ่ล่ะเห็นรถเห็นหยังชวนลาย บ่ว่าได้ได มันมีห้วยแล้วว่าเนาะมานี่เนาะ
อืม
มันมีห้วยเนาะ
โดย
ต้องระมัดระวังนะน้องจ้อยเอ้ย
ขับแก่กล้าลงนาพุ่นก็เฮาแหละครับ
ตีนเด็กอะนะบ่แม่นบ่
โดยตีนเล็ก
ตีนเด็กมันจ้ามันบ่คือกันกับตีนยางเด้อ ตีนเด็กนะ ตีนเด็กมันก็สิไปอีกแบบนึงตีนยางมันก็สิไปอีกแบบนึงการเฮาขับรถ มันคือกัน จะแล้วเจ้าสิขับแต่ตีนเด็กแต่นามาฮอดพี่โอ้เลิกไกลมันสิมาทางยางกันแล้วมันสิช้า เจ็บเบิดแล้วพุงนี่
มันชัน
มันสั่นตึกๆแล้ว ว่าทรงแหละพาไปเราพาไปอยู่แล้ว ใครอยู่ดอกเฮือนซานกับบ่ได้หัว เฮือนซานหัวยังว่าแก้ไขเนี่ย มันนั่นนะ สัญญาณก็คือว่าแฮงบ่อยากมีเดียวนี่แถวนี้เนาะ
โดย
เพราะว่าปกตินี่ลงคลิปได้ มาช่วงยามฝนนี่แล้วเลย บางช่วงยามแล้งช่วงเฮ็ดเฮือนน้องจ้อยนั่น แทบบ่ได้คอยออกไปข้างนอกลงแถวนี้ก็พอได้ มาบัดนี้น่ะบ่มีฮอดสัญญาณ บ่ได้มี F2 FC โทรมาเด่นบ่จันว่านำเขาน้องดาน้องหยังก็บ่ได้มีบ่
อืม บ่
เออ ยังว่าเพิ่นโทรมาเด่นมาหยังนำ เพราะช่วงนี้บ่ค่อยมีคนถ่ายคลิปนะ คือว่าเนี่ยพี่น้องเนาะคืออันน้องจ้อยนี่เราก็สิมี ผู้เดียวทอแม่เพิ่นผู้เพิ่นเฮ็ดเฮือน ให้นี่แหละพี่น้องที่ว่าคอย เบิ่งคอยแยง บ่ปาบ่ถิ่ม เบิ่งตลอดว่าง่ายๆซะ ขาดเดือหยังก็เบิ่ง บ่ลบอยู่เฮือนอยู่บ่กินนี่
อยู่
จักพันอยู่บ้านนั่นเขาตัดชาวบ่
2000
ชาวคือกันเนาะ
โดย
แต่ว่าคิวสิบ่หลายซำตัวนี้บ่
บ่มี
ฮะ
บ่มีเฮาไปเลย
มันเป็นห้านเป็นป้อมเขาเฮ็ดตั้งนั่นจะดีบ่
โดย
น้ำนี่ได้ซะบางบ้านนั้นบันเดือบางโค้งบาง
จักแหละบ่เคยตัดเฮาตัดเทื่อเดียวแล้วก็หาบเลย
มันเป็นอะไร <laughs> มันเป็นอะไรมันเป็นชงเช้ายิกแม่บ่
บ่เอาออกหน่อยหนึ่งเด้อออกจนเบิด วัยรุ่นคือกันเดะ
<laughs> ฮะ
วัยรุ่นตัดนะ
ตัดดมบ่เข้าท่าดิ
โดย
ป๊บดิ
เอาออกหน่อยหนึ่งเด้อตัดบ่ตัดออกตัดออก
บ่คือปานใดได้นี่ติ บ่ไหวแล้วบ่ บัดน้ำนี่นั่นเคยไปอยู่บ่น้ำนี่
โดยไปตลอด
มันหนักโดนเนาะ
โดย
ช่วงนี้คนแล้วให้แล้วหน้าได้แฮงโดนหั้นแหละพี่น้อง คิดว่ามื้อใดสิไปเอารถมาในคิดว่า
ฟังเบิ่งบ่มื้ออื่นก็มื้อฮื้อฟังเบิ่งก่อน
ทางเบิ่งคำผลบ่ตกคำผลตกผลยังก็บ่ไปมันเปื้อน มันเด็ดนั่น ทางเบิ่งคำหมู่ว่างนั่นแหละให้มีผู้ไปนำบ่ให้ไปผู้เดียว
โดย
หมู่ว่างมันนะ
บ่ไปผู้เดียวก็เฮาเป็นตีเล็กบ่เป็น
เปลี่ยนบ่ได้หรอกมันเจ้าสิย่อบ่ได้ นะมันเจ้ายังบ่จัก สูตรมัน คืออ้าย เปลี่ยนเองเปลี่ยน บ่ยากดอกเปลี่ยนตีน เอาฮู้ได้ พี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละถ้าว่าผิดพลาดกันได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆน้องจ้อยเพิ่นสิไปตัดผมพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปตัดผมอย่าลืมปิดประตูประต่างเด้อ
โดย
ไปตัดผมก็อย่าลืมปิดประตูประต่างนะ ให้จับดี จังหน่อยงัวเขามากินกกหยังกกดอกแล้วเรื่องบอกว่านี่
โดย
พอได้มันชินมันพรพอได้นิบไว้ถึงหัวถึงหยังเนี่ย จังใดก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอ่ะสบายดี
โดยสบายดี
นะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่จอยยังห่วนอยู่แล้ว อยากเมื่อเลย มื้อนี้เพิ่นติดรถมานำ น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิลำลาไปก่อนอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้อง FC ทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเนาะคลิปนี้ไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ